นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นไว้ ไซตามะวันพานแมนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ตั๋วที่เก็บมานานนะครับ นี่เลยครับ 200 ใบ วันนี้เราก็จะมาซื้อเพิ่มอีก 20 ใบแล้วกัน เกมนี้คือยังไม่เคยเติมเลยนะครับเนี่ยอันนี้แพ็คมือใหม่ ยังไม่เคยเติมเลยนะครับ แพ็คมือใหม่ยังอยู่อยู่นะครับ <coughs> แล้วก็ตั๋วดำที่เก็บนี่ ใช้เวลาเก็บนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ ปีที่แล้วเดือนธันวามั้งน่าจะปีที่แล้วเดือนธันวาละ เก็บ นานจัดเพื่ออะไรแบบ เหลืออีก ต้นเดือน หน้าวันที่2มั้งที่ทัตสึมากิจะมาคือ ตั้งแต่รู้ว่าทัตสึมากิจะมานี่ เก็บดองมา หลายเดือนละ เก็บดองมาตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนธันวามาตั้งแต่จนถึงเดือนเนี้ย นานละ คือ ตั้งแต่เก็บมานี่คือ ผ่านไป 2-3 อาทิตย์เข้ามารับเพชรอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ เข้ามารับเพชรแล้วก็ ช่วงตัวละครออกมาก็ มาซื้อตั๋วดำเก็บดองไว้ เก็บจนโอ้นานจัดอะ จนได้200กว่าใบวันนี้เราก็จะมาซื้อเพิ่มแบบ กี่ใบดี ประมาณ20 ใบทีเนี้ยเหลือเวลาอีก14ชั่วโมงมันก็จะ ปลดแล้วปลดกันขายละ มันก็จะหายไปแล้วก็ รออีกเดือนหน้าถ้าซึมากิมามันก็ ค่อยมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งมันจะมา2ครั้ง ให้ซื้อ36ใบ แล้วก็ <coughs> เดือนหนึ่งนี่เราจะซื้อได้ประมาณ77ใบมั้งน่าจะใช่นะ เพราะมันจะมาให้ซื้อ2ครั้งต้นเดือนกับปลายเดือนนะครับอันไอตรงตั๋วดำนี้ ซื้อจำกัดได้แค่ครั้งละ36ครั้ง เนี่ยครับ36 7,000กว่าเพชร แต่ เราไม่ค่อยได้เล่นไง เข้ามาแล้วก็มารับเพชรตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยเข้ามาเพชรตรงนี้มันไม่หายไปนะครับ แต่ มัน รับได้สูงสุด 7,000 กว่าเพชรถ้าจำไม่ผิดนะถ้า มันได้เล่นมาหลายเดือนนะ เข้ามารับเพชรได้แค่ 7,000 กว่าเพชรนะครับมันไม่เกินไปกว่า 7,000 ละ พับหลายรอบละ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะ แต่ มันหลายรอบแล้วไงก็ มันก็น่าจะตามตรง 7,000 หรือมั้ง เพราะว่าหลายรอบแล้ว มาซื้อไป อีกกี่ใบนะ เอาประมาณเพราะมันการันตี180ใบก็ ซื้อเพิ่มมาสักนิดหน่อยก็แล้วกัน ซื้อเพิ่มมา20ใบดีมั้งเดี๋ยว ไม่กี่ใบก็พอแล้วมั้ง เพราะว่ามันการันตี180ไงเก็บเพชรไว้ก็ เพื่อทัตสึมากิตัวเดียวนั่นแหละเก็บมานานแล้วนะ ซื้อได้ดีไหมซื้อเอาซื้อก็ซื้อมา เอาสักกี่ใบดี เอาสัก10ใบแล้วกัน10ใบเหมาะๆไป ลุย10ใบ เหลือ 8,000 8,000 นี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เก็บนานเหมือนกันนะไอ้ 2,000 ที่หายไปนี่ คือถ้าเล่นทุกวันนี่ก็น่าจะเก็บได้เยอะอยู่แต่ คือผมไม่ค่อยได้เล่นไง เห็นไหม เล่นได้แต่เซิร์ฟเปิดเลยนะ พลังลดแค่580,000 <laughs> อันนี้คือเซิร์ฟ11นะ เหมือนไกหงินนี่อยู่เซิร์ฟ12น่าจะ ใช่นะไกหงิ แต่ผมอยู่เซิร์ฟ11ไง ใกล้เคียงเลย ไหนๆก็มาแล้วลอง เปิด ฟรีแล้วกัน ฟรีหนึ่งครั้งเพราะจะเก็บตั๋วดำไว้อะไรวะทัตสึมากิไง เก็บมานานละนานจัดละ นี่ถ้าเปิดฟรีได้ SSR สักตัวนี่ก็ยังดีกันเนาะ แต่ มันเปิดได้ SSR เกมนี้นี่เปิดได้ยากจริงนะ เพราะว่า ไอตัวที่ผมได้นี่ มันได้ตั้งแต่แรกๆแล้วอะไอพอเนี้ย มันได้ตั้งแต่แรกๆนู่นแล้ว ตั้งแต่มันการันตีแรกๆอะคือถ้าคนไม่เติมนี่มันก็ไม่ได้จริงอะ ดูตัวที่มันมาตัวดำนี่ก็ไม่มีสักตัวเลย เห็นไหม คือต้องเก็บตั๋วดันเป็น ปีๆอ่ะ อันนี้ปีๆจริงแล้วนะ คือคนไม่ได้เติมได้ไง คนสายฟรีนี่เก็บตั๋วดำเป็นปีๆอ่ะ สายฟรีนี่ก็ ถ้าเล่นทุกวันมันก็ไม่ถึงปีขนาดนั้นหรอกแต่ คือไม่ค่อยได้เล่นทุกวันไง เห็นไหมไอ้พวกนี้คือตั๋วแดงทั้งนั้นอ่ะ พวกนี้นะ เนี่ย ตอนเล่นใหม่ๆนี่ ผมเปิดได้ SSR ตู้เดียว2ครั้ง 2ตัวเลย คือ ตอนเล่นใหม่ๆนี่มันไม่มีตัวเยอะใช่ไหม แล้วก็ได้ตัวโหดเลยนะ ตัว อะตอมิมานี่ โอ้โห ดีใจอะ ดีใจจัด ทัตสึมากิมาอีกทีโอ้โหเขาเรียกว่าโอ้โห ปลื้มปิติเลยอะจังหวะนั้นอะ โอ้โหทำตัวไม่ถูกอยู่ก็โอ้โห SSR มา2ตัวป่ะเธอโหดจัด แต่ ถ้าเล่นจริงๆนะตอนนี้กูปั้น เนี่ย ขยักเนี่ย ตอนนี้ผมปั้น โหดเลยอะ ถ้าได้เล่นนะ เนี่ยดูเพื่อนคนนี้ เนี่ย จะปั้นให้เหมือนคนนี้เลยเนี่ย เห็นไหมขนาดคนนี้มันเล่นตลอดนะ เวล100เห็นไหม106สายฟรีไงเห็นไหม คนนี้คือสายฟรีไง สายฟรีเห็นไหมไอ้คนนี้มันไม่ได้ไปไหน บอกเลย ถ้าสายฟรีนะ เห็นไหมกาโร่ก็ เก็บตั๋วดำเพื่อมาซื้อกาโร่เอากาโร่เห็นไหม ถ้าสายฟรีนี่ มีตัวดำนี่ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่มีก็ประมาณ 2-3 ตัวถ้าเก็บจริงๆนะมีประมาณ 2-3 ตัวนะคนนี้ก็สายฟรีเห็นไหมสายฟรีไม่มี ตรงตั๋วดำอ่ะไม่มี อะไร ตัวละครตั๋วดำไม่มีสักตัวเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็สายฟรีเหมือนกันอะ เห็นไหมไอ้ตรง skill อาวุธพวกนี้นี่ skill ติดตัวอาวุธพวกนี้ คืออัพได้แค่สองดาวอะ3ดาวนี่ไม่ได้เลยเห็นไหมสายฟรี คนสายฟรีก็ประมาณเนี้ยนะ เนี่ยเพื่อนคนนี้ก็สายฟรีเหมือนกันอะ โอ้คนนี้ก็มันเล่นฟูโบกิ เห็นไหมสายฟรี3ดาวอันนี้คือ เก็บได้นะสายฟรีเก็บได้ระดับ SR นี่เก็บได้ แต่นานหน่อย ประมาณนานหน่อยแต่ก็เก็บได้เห็นไหมอันนี้คือสายฟรี เก็บถ้า SR นี่เก็บได้แต่ SSR นี่ก็เก็บได้เหมือนกันแต่มัน เก็บนานเกินอ่ะมันไม่คุ้มให้มันลงกับไอ้พวก SSR ตัวแดงไงเราต้องเก็บเอาไป อัพพวก SSR ตัวดำไงมันถึงจะคุ้มไง เพื่อนก็มีแค่นี้นะขนาดเล่นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมา <laughs> คนจริงก็มีตอนแรกๆก็มีเยอะๆแต่เขาไม่เล่นมาเป็นปี <laughs> เหมือนเราไงไม่เล่นมาเป็นปีเอาลบทิ้งไปเหลือไม่กี่คนเนี่ยคนนี้ไม่เล่นมา2 เดือนเหลือก็มีลบเหมือนกัน <laughs> คนนี้ เดี๋ยว เราไปดู ตรงประลอง ไอ้พวกที่โหดๆนี่ดูได้ไหมเนี่ยไม่ได้มันเนาะ มันดูตรงไหน คือไม่ได้เล่นนานจนเห็นไหมตรงลานประลองนี่ เป็นแสนเนี่ยเห็นไหมเป็นแสนไม่คือเข้ามารับอย่างเดียวได้เป็นแสนเนี่ย คือ ทุกอาทิตย์นี้เข้ามากดซื้อไอ้แทงทอมมอสเตอร์ตลอดทุกวันแล้วก็ อีกตรงอะไรวะซับ ตั๋วซับพายอัพดาวตรงนี้ซื้อตลอด มาซื้อครั้งละอะไร800แล้วสูงสุดประมาณกี่ครั้งก็ไม่รู้นะแต่ ซื้อตลอดอะซื้อถ้าอาทิตย์ไหนมันปลดล็อกให้อะไรทุกอาทิตย์เนี่ยเข้ามาซื้อแท่งท็อปตลอด ตอนนี้ตอนแรกก็ว่าจะอัพอะไร ทัตสึมากิร่างนี้นะแต่ ไปไปมามาแท่งท็อปหมดกว่าแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะปลดล็อกไป5ดาวละแต่ ไอ้ตรงนี้มัน มีแค่นี้ <laughs> เนี่ย อันนี้15นะแท่งท็อปเนี่ยแต่ดูทัตสึมากิดู <laughs> ตอนแรกๆนี่คือเข้ามาเล่นตรงนี้ตลอดทุกวันอะเข้ามากวดล้างตรงนี้ตลอดเลย เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ของพลังจิตนี่อย่างเยอะ แล้วก็ของเทคนิคนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มา มีตัวแดงสักตัวนึงไปสุ่มเล่นๆก่อนนะ <laughs> ยังไม่อยากเสียตัวดำให้พวกนี้อยากไปสุ่มทัตสึมากิรอบเดียวไง ถ้าฟุกมาได้มาประมาณ2ตัวแล้วก็ทารันตีอีกตัวหนึ่งนี่โอ้โห4ดาว5ดาวนี่ถึงไหมวะ <laughs> เอาประมาณ3ดาวก็พอแล้วอยากได้3ดาวอะ มา1ตัวก็ ยังไงก็ไม่ได้เพราะเกมนี้มันเกลือเกินเนี่ย เห็นไหม เกลือ เกมเนี้ย ไม่มีการันตีนะบอกเลยแม่ตัวแดงไม่มีการันตีนะ คือ โชคทั้งนั้นนะบอกเลย เกมนี้การันตีไม่มี การันตีก็มีตรงตัวดำอ่ะการันตีนะตัวดำเนี่ยสุ่ม180ประมาณเนี่ยประมาณ180เนินไปดูของ เกโลกิโลชื่ออย่างนี้เปล่าวะ เนี่ย เกโลเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเราสุ่มเนี่ยตัวดำ10ครั้งแล้วเนี่ยจะได้อันนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม80ครั้ง120ครั้ง150ก็จะได้ชิ้นส่วนเกโลกิโลแต่ อาทิตย์หน้าทัตสึมากิจะมาไงเอ๊ะอาทิตย์หน้าหรือ เดือนอาทิตย์ไหนไหม เห็นไหม180ครั้งมันจะได้การันตี SSR 1ตัวไงแต่มันไม่ใช่มันไม่ได้ตรงตู้นะ ตรงตู้คือซูมอย่างเดียวมัน ไม่มีการันตีเหมือนเกมอื่นไงคือมันยากก็ตรงนี้ คือจะได้2ตัวมานี่คือ โคตรดีอ่ะบอกเลยโคตรดีอ่ะ ขนาดเล่นมาเป็นปีอ่ะ เก็บเงินมันเป็นเก็บเพชรมันเป็นปี คือถ้าเล่นทุกวันก็ไม่ถึงปีขนาดนั้นหรอก ได้120 110เพิ่งซื้อเมื่อกี้เพิ่มมาอีก10เพิ่มมาอีก10นี่หายเป็น2,000เลยนะ คือสายฟรีนี่2,000นี่คือหายากมากเลยนะ สายฟรีอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว อาทิตย์หน้า มาสุ่มกัน รอทัศมกีมานี่จะทำคลิปสุ่มมาอีกที น่าจะ ขอสัก2ตัวนะ GM รุ่นรัก <laughs> ขอสัก2ตัวก็ยังดีนะ มันจะได้อัพขึ้น3ดาวไง ต่อไปก็ ถ้าทัศมกิมานี่ หาชิ้นส่วนทัศมกิทุกวันนะโอ้โห จะเอาขึ้น5ดาวให้ได้อะ คือ จะมาเล่นเกมนี้แล้วทัศมกิมานะ อันนี้ก็รับไม่ทันเนี่ย คนจริงก็เข้ามารับทุกวันตรงนี้ก็ได้นะ เพราะ ตอนนั้นเนี่ยตรงเนี่ยมันเก็บได้ประมาณ 2,000 กว่าใช้แป๊บเดียวหายอ่ะ เข้ามากดล้างแป๊บเดียวหายหมดเลย ไหนๆก็มาละไปประลอง เล่นประลองแบบ กากๆสักตาไป สู้ศพ สู้คนนี้เลย เปิดมา เด็กนรก ไปหนึ่งที โอ้โดนหน้ากาหวาน ตีนี่หน้าแตกแล้วมันเราอะโอ้ รอดไหมเนี่ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วมันตีมาแล้วโอ้โห มันตัวเดียวตีเท่ากับ ของเราสามตัวแล้ว ทัศมกิเนี่ยแรงกว่านี้ก็น่าจะแรงแล้วนะ หามาของเราบ้าง นี่แหละโอ้โหตายตาย แข็ง เด็กนรกของมันมากนะ ห้างสตันอะไรนะ นรกใต้ดินนะ ไม่ใช่ดิ อะไรวะไอตัวนั้นน่ะราชาใต้ดิน อ๋อหน้ากากหวานตียังแรงอ่ะ นี่แหละ ไปตูม อุ้ยแทงอะไรตัวอะไรวะไอ จำชื่อมันไม่ได้อะดำเนี่ย ฟูบิกิ ทัสมากิไปอีกหนึ่งที ตูม นี่ไม่ตายหมดแล้วเนี่ย ไปช่วยต้นอีกทีนึง เนี่ยแหละโอ้ยังไม่ตายอีก มาแทงแทงเจอแทงโอ้โหเนี่ยแทงเราโหดนะบอกเลยแทงท็อปของเราโหดนะฟูบิกิไปอีกที แรงแรงอยู่นะ ตายเห็นไหม อันนี้650,000สู้580,000ไม่ได้อ่ะโอ้โห คือ ต้องเน้นคนคมเร็วอ่ะแต่ถ้ามันมีอะไรซัมบี้แมนนี่แพ้ไปแล้วถ้ามันมีซัมบี้แมน ตอนแรกอยากเก็บไอ้ตรงนี้อยู่นะไอ้ตรงนี้ คือเอาไว้เลือกของทัตสึมากิ แต่มันได้เล่นทุกวันเนี่ยถ้าเล่นทุกวันเนี่ยเก็บทุกวันอ่ะได้เยอะอยู่นะถ้าเล่นทุกวันเก็บเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมได้เยอะนะ 120,000แล้ว <laughs> ใน 120,000 คือ ได้เยอะจัดอ่ะคือตอนนี้ใช้ไม่หมดอ่ะตรงเนี้ย ไม่อยากซื้อหมดนะมันไม่คุ้มไงไอ้พวกนี้เราไปกดล้างได้ไง แล้วก็มีเยอะด้วยไงไอ้พวกนี้มันไม่คุ้มอ่ะ ตั้งแต่เอก็ไม่คุ้มอ่ะ แต่ตังนี่ก็คุ้มอยู่แต่ ตังมีเยอะแล้วไง10อะไรมีตั้ง11 ล้าน มันเยอะแหละแต่ก็ถ้าอัพจริงๆก็ไม่พอใช้หรอกแต่มีเยอะแล้วไง ซื้อทุกวันนี่ก็มีแค่เนี้ยไอ้ที่เห็นไหมที่ซื้อหมดแล้วเนี่ยที่ซื้อทุกวันก็เนี่ย ตรงนี้มีให้เลือกไงเพราะว่า เผื่อมันมีตัว SR โหดๆมาแล้วก็เราไปอัพดาวให้เลือกได้ไงนี่เนี่ย โอเค พอเราอาทิตย์หน้าก่อนนะอาทิตย์หน้าไปสุ่มทัตสึมากิกัน ฝากติดตาม ช่องอะไรวันวันเล่นแต่เกม เฮ้ยไม่ดิช่อง อะไร เล่นเล่นไปเดี๋ยวก็เก่งใช่ไหม ชื่อช่องตัวเองยังจำไม่ได้
趣味でヒーローをやっているものだ。
อัพตรงนี้เป็นสักหน่อยดิ เนี่ยอัพ ปลดล็อกแล้ว โอ้ใช้7อันมี0 <laughs> เดี๋ยวผมเดียวทำทีมเพิ่มขึ้น20อุ้ย อย่างนี้ต้อง เก็บ ต้องมาซื้อตรงนี้ทุกวันเลย อุ้ย กดเอ้ย50แรกพรุ่งนี้ก่อนดีกว่า ตรงไหนวะตรงนี้เอาเลย60เพชร พรุ่งนี้มารับอีก5อันก็ได้คนเดียวเพิ่มขึ้น20โอเค
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってる。
อาทิตย์หน้าเรามาเจออีกคลิปหนึ่งนะทัตสึมากิต้อง ทัตสึมากิลูกรักของเราอ่ะ ต้อง อัพมันให้สุดๆเลยบอกเลยอัพให้มันสุดๆเลย อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่ ทัตสึมากิต้องมาแล้วจังหวะนี้